นี่ครับ วันนี้ก็เมนูเด็ดอีกแล้วครับ หอยพอกครับ ย่างครับ ย่างไฟร้อนๆนี่ครับ หอยสั่งมาครับผมจากแนวริมทะเลครับตามคลองน้ำเค็มครับ จับมาครับครับย่างเรื่อยๆครับ ไม่ยากครับเมนูนี้ครับนี่ครับมีเนื้อที่สุกแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปนั่งชิมดูครับครับเสิร์ฟแล้วครับครับนี่ครับกินกับน้ำพริกเกลือครับ
ทะเลเลย
จิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับ
บ๊ายบายนะคะ
ลองชิมกันดูครับนี่ครับตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แล้วครับใส่ฝาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ยกขึ้นมาครับหอยเน้นๆครับสดๆครับ
Made in USA ค่ะ
วางเลยครับสดๆครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเนื้อกรุบครับกรุบนุ่มเลยครับเนื้อหวานกรุบครับหอยราคาไม่แพงด้วยครับ แต่มันหนักเปลือกเดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับครับหอยครับหอยเน้นๆครับสดครับชิ้นแบบสวยๆนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
คือมันสวยมากเลย แต่ถ้ามองไกลๆตอนแรก
ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ก่อนครับ
แต่ซากุระมันจะเป็นแบบใบเล็กๆ
เอาอีกสักคำนึงครับ
เต็มไปหมดเลยอ่ะสองข้างทางเข้าสู่
ครับ
ฤดูใบไม้ผลิแล้ว
ลืมแซะครับ เดี๋ยวแซะหอยก่อน
มอสว่ามอสชอบ
นี่ครับเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปครับนี่ครับกินทั้งเปลือกนี้เลยครับอร่อยครับกับน้ำจิ้มรสจัดจ้านเนื้อหอยหวานๆ